สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคล ที่ดี มากๆนะครับ มาเสนอนะครับ นี่คือล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะรุ่นย้อนยุค สองห้าหกศูนย์ นะครับ จัดสร้างที่วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูป หลวงปู่นะครับ ฉากหลังฟ้า ส่วนข้างหลัง ผมให้ดูยันนะครับ หลังจะเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนครับ พอได้ไหมครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ